เป็นคู่พนานนะครับที่อยู่ต่างช่องนะครับ แต่ว่าได้มาร่วมงานกันเป็นครั้งแรกนะครับนั่นก็คือนี่เลยครับหนุ่มมิกค์ทองระย้านะครับกับสาวเจนนี่นะคุณผู้ชม
อืม
แน่นอนว่านะครับทำเอาชาวเน็ตฮือฮาเป็นอย่างมากนะครับ เมื่อสาวเจนนี่นะ ได้ร่วมงานกับพระเอกรุ่นน้องอย่างหนุ่มมิกค์ทองระย้านะครับ ซึ่งคาดว่านะครับได้ช่างภาพมือหนึ่งนะครับ อย่างพี่ใหญ่อมาตย์เป็นคนรัวชัตเตอร์ให้นะ
อืม
ส่วนจะเป็นงานอะไรเรามองแล้วบางคนอาจมองว่าเป็นเกี่ยวกับการถ่ายคู่หรือว่าถ่ายแบบลงนิตยสารหรือเปล่าอ่า
อืมเป็นไปได้เป็นไปได้พี่ต้น
ซึ่งสาวเจนนี่นะครับได้โพสต์ภาพนะครับ พร้อมแคปชั่นนะครับ วันนี้คุณวามาทำงานเจอน้องที่น่ารัก นิสัยดีมาก แล้วก็แฮชไปหาหนุ่มมิกค์ทองระย้านะครับ ส่วนทางหนุ่มมิกนะครับก็ได้มาตอบกับสาวเจนนี่นะ พร้อมแปะข้อความว่า thank you นะครับเออแน่นอนพอแฟนๆเห็นรูปนี้ ก็ลุ้นนอกจากจะเป็นงานแรกของเขาและเธอใช่ไหมจะเป็นงานอะไรก็ต้องติดตามใช่ไหมแต่แฟนๆก็ลุ้นว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันทั้งหนังบ้างหรือเปล่าละครละครถ้าสมมติว่าวันหนึ่งอ่ะจะมีโอกาสร่วมงานกันไหมนะ
อืม ใช่ค่ะ อืม
แต่อย่างที่บอกว่าได้เห็นภาพของคู่นี้นะ
อืม
เคมีได้เลยนะ
ได้พี่ต้น
เออแล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นการทำงานที่แบบว่าเราเห็นแล้วก็เราก็ลุ้นว่าเป็นอะไรแต่ว่ามองว่าเป็นเกี่ยวกับอะไร
จริงๆก็แอบคิดว่าน่าจะเป็นถ่ายแบบนิตยสารเหมือนกันเพราะว่าได้พี่พี่ใหญ่อมาตย์มาใช่ไหมก็คิดว่าน่าจะเป็น
อ่า
feel นิตยสารถ้าเรื่องละครเราอาจจะมองว่าอาจจะยากนิดนึงด้วยความที่ว่า
ใช่แต่ว่าสามารถลุ้นกันได้
ใช่ลุ้นกันได้เพราะว่าต่างต่างช่องด้วยนอกจากว่าจะมีโปรเจกต์หนังหรือว่าซีรีส์ที่เป็นแบบของที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย
อื ม อ่าลง Netflix อะไรนะ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยแอบแอบน่าสน
ใช่ เราก็ต้องติดตามนะ
อืม
แต่เชื่อว่าถ้าแฟนๆรู้นะ ก็สามารถมาบอกเราได้นะว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์อะไรนะคุณผู้ชม ส่วนแฟนๆนะครับที่ติดตามผลงานละครนะครับ ก็สามารถติดตามได้นะของแต่ละคนก็คือ
ค่ะ
สาวเจนนี่ก็ดูได้ตอนนี้คือมัดหัวใจยายซุปตานะครับห้าวันรวดเลยนะทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์นะครับ
ใช่
ส่วนหนุ่มมิกนะครับก็เพิ่งปิดกล้องไป ไม่ใช่เพิ่งปิดกล้องเพิ่งจบไปคือบ่วงวิมาลานะครับ
อ่า
แล้วก็ที่กำลังเปิดกล้องก็คือแม่โขงนั่นเองเออ
เออน่าจะบู๊ไหมชื่อเรื่องพี่ต้น
ชื่อเรื่องก็คือบูแน่นอนครับ
อ่า
ก็มีทั้งสาวเปรี้ยวก็เล่นหนุ่มมิกก็เล่นแล้วก็มีหนุ่มเฮสเล่นด้วยเออ
อ่า อ
ขืองผู้กำกับผู้จัดอย่างพี่โอลิเวอร์บิเวอร์เออ
ม อ่าคนนี้นี่คือการันตีเรื่องบู๊
บูแน่นอน
แบบซีนบู๊ระเบิดแบบตุ้มตามตุ้มตามแบบใครที่ชอบแนวบู๊น่าจะถูกใจเพราะคนนี้ขึ้นชื่อจริง
ใช่ครับยังไงก็สามารถติดตามผลงานของทั้งคู่กันได้นะครับ